ตรงนี้ นี่ทุกคน มาอยู่แน่นอนอ้าว ทุกคน
โค้งๆได้เห็นฟองหนึ่งว่า
อืมเห็นพวกนี้
เนี่ยโอเคเราใส่ถุงตัวถุงตัวทุกคน
นี่คนมาไงก่อนน้องแก
Sorry ass D J.
โย what's up สวัสดีครับนี่อยู่ผมบังเอียดเซียนลักประกาศไม่ใช่ เซียนใจประกาศวันนี้เราอยู่กับบังชา ใครที่ยังไม่ฟังเพลงเลยนะ
วิถีคนเล
วิธีคนเลก็ไปฟังได้นะครับ
โม่เราเด็กเล่พี่น้องเฮ้ย
จะถึงล้านแล้วเนาะขาดเท่าไหร่นะ
ขาดอยู่เก้าแสน
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโห วันนี้ เราเปลี่ยนอุปกรณ์มาเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นจะ แล้วก็ถุงเนี่ย
ถุงถุงตัวถุงตัว
นี่คนถุงอ่า
โอ้นั่นถุงถุงน้ำดี
โอเคเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้ตัวเติบหรือเปล่าวันนี้หลังจากที่หลังจากที่มัน ไม่มาสองวันบางอย่างว่าน่าจะมีฟองมั่งเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้ตัวใหญ่แค่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยทุกคนจริงเป้งมันเป็นระเบิดเสื้อ ไปทุกคน วันนี้เป็นแหล่งที่ หลายคนไม่เคยมาเพราะว่าบังเอียดไม่เคยพามา มาทุกคน แหล่งนี้ไม่เห็นจะไม่บอกเราว่าเป็นแหล่งไหนนะทุกคน สำหรับ เอฟ ซี ที่ เคยมาเห็นเท่านั้นที่ว่าก็จะรู้ว่าแหล่งไหน เพราะแหล่งนี้จะเป็น เอฟ ซี กวาดมาแล้วสวยจริงเป้ง เดี๋ยวมีจะพามาดูเออ
จะเปิดตั้งไว้ก่อน
เดี๋ยวเราจะเอานี้ไปตั้ง ให้ ใช่ไหมจ๊ะเราจะทำ เราจะทำที่ให้มันทุกคน มา โอ้โห มีกวาดธรรมดาบางจ้ะกวาดแบบเตี้ยนเตียนเลย เดี๋ยวมันจะตั้งไว้ให้มันมาอยู่นะทุกคน นั่นไงทุกคนมันมาอยู่ตรงนี้ นี่มันจะทำบ้านให้มันตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยววันหลังเวลาเรามาเราก็จะได้ มาดู นี่คน ตรงนี้นะ ทุกคนเป็นพยานน้ำเงียดด้วย นี่คน มาแน่นอนตรงนี้ นี่ทุกคน มาอยู่แน่นอน เดี๋ยวจาก ร้อยมีแดดนะทุกคนตรงนี้มาแน่นอน เชื่อมังเงียดไป แต่ว่าอีกน่าจะสองสามวัน มา นี่เงียดดูก่อน ใต้ขอนไม้ขอนอะไรแบบนี้ มาโอ้โหพวกนี้มันมาตักเลี่ยงเลยแต่ว่า ย้ายแรงตึง เอฟ ซี บางอย่างนี้มันเร็วจริงพวกนี้ พวกนี้มากวาดนูเตียนหมดแล้วฮะ เตียนเลยจ้ะ พวกนี้มันมันเอาจริงจ้ะ ไม่รู้ยังคลองไหมนะทุกคนวันนี้ ไม่รู้จะเอาตรงไหนมาไปทำคลองนะสิพวกนี้มันทำเตียนเลย นู่ทิ้งทิ้งทิ้งชะไว้กันจ้ะ มันตั้งหลักฐาน มาอะไรดิ แต่ว่าบังเอียดทำป้องไว้ตรงนู้นแล้วบังเอียดว่าน่าจะไม่พลาดนะป้องนั้นนะ ใช่เราลงไปเลยกันเลยบิสมิลลาห์ ฮะ ใช่ไม่เป็นไรมันตั้งหลบไปให้ ตรงนี้บังเอียดว่าน่าจะมีตัว อะไรก่อน อ่าเนี่ยบังเอียดเจอลูกมันแล้วบังเอียด ใช่ มันรู้ยังพ่อไหมนะ อันน่าอัลโหลบังจ่าเอาถุงมา มาเอาถุงมาก่อน ปากเชิงแล้วพ่อพัน พ่อพันมาดิว อัลโหลบังจ่า ตักได้ก็ผางเลยบังเอียดตึงบังจ่า เออ
พ่อพันธุ์เหยียดตัวนั้น
แล้วบัวตัวตืบทุกคนดู เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่หยิบจับตัวหนึ่ง
อ่า ทุกคน
น่าจะไม่ค่อยมีขนลง
ทุกคนบังเอียดได้เลยบังจ่า
นะ
พ่อพันเลยบังเอียดบอกว่าพ่อพันกับพ่อพัน
พ่อพันจริงเว้ย
ใส่ถุงนะใส่น้ำไหมเขาเลยดิ
ไหน
อืม
จับมาเลย
พึ่งถุงพึ่งถุง
ใส่น้ำก่อนเนี่ยแค่ปึ้ง
นี่ล่ะของแท้บังจ่า
ไหน
แล้วก็บังเอียดบอกว่านี่ฮือฮือมีในฟองฮือเลยตัวแก่นุ่ง
ฟองด้วยเหรอนะ อืม
ใช่ไหมใส่ถุงไง นี่เราอืมเรียบร้อย
เอาลูกเอาถุงไป
ถุงเล็กปันนี้บังเอียดชอบ
แมงมุมท่าอยู่เร็วนะ
ใช่ นี่คนว้า ถุงเล็กปันนี้ที่เขาชอบเป็นมันมันเน้นป้า
ถุงตัวถุงตัว
อ๋อนอ
นั่นน่ะของเต้
โอ้โห ถุงแบบนี้เดี๋ยวน้ำเยอะแรง
แต่สีสีไม่ค่อยนั่นนะแต่ว่า
มันฝนตกอ่ะ
มัน
นี่คนตัวแรก ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งอ๋อนับกันเราพาถุงมาสามสิบหน่วย
ใช่ มันสามสิบหน่วยตากล้องมัดนะ
โอเค
ตากล้องปลายมัด ที่จริงมันจะว่า จะไม่มัดเพราะว่าจะจับกันจับกันแต่ว่าไม่ทันมันเงียบตึงเกิน
ตัวเลขของละเอียด
ตรงนี้ตรงนี้อยู่ไหม ตรงนี้น่าจะอยู่กันนะมึงเห็นป่ะ นี่ตรงนี้น่าจะอยู่กันมึงเห็นป่ะ
ปลาตัว
ฮึลูกพี่ มาทุกคนเราไปดูที่ดูข้างในดู มาดูกันว่ามันจะอยู่หรือเปล่า ข้างใน
โอเคเต็งปิ้งกันเลยยิ้มมา
ใช่โอ้มึงจ่ามึงเห็นพบฟองนี้ สวยนะแต่ว่าไม่รู้มีตัวหรือเปล่า ดักไว้ก่อน ดักไว้ก่อนทุกคนนี่ นี่มันจะพามาเลยเลย
แตกไหม
ไม่แตกที่มาเลยทุกคน เออ จะมีตัวอยู่หรือเปล่า ทุกคน
ผมผมเห็นแล้วเห็นฟองหนึ่งว่า
อืมเห็นฟองแล้ว
เนี่ยโอเคเราใส่ถุงตัวถุงตัวทุกคน
นี่คนมาเลยก่อนมึงจ้า
นี่ได้มาตัวแล้วไหนอะ
นี่นี่นี่ฟอง
ได้ไหมฟอง
ตัวอยู่ไหมไม่รู้แต่ว่า
เห็นแต่ฟอง
เออนั่นแหละเดี๋ยวได้
เสียงเลยใส่ใส่เสื้อเลย แขนสั้นด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวได้ดิอยู่ไหมทุกคน
อ๋อมาลุ้นกัน
ทุกคนว่าอยู่ไหม
ทุกคนว่าอยู่ไหม
ไม่รู้ถ้าไม่อยู่ก็ไปประชุม
เรียบร้อย
สองอย่างไปประชุมแล้วจ้า เออไปประชุมจีนมึงจ้าไม่ใช่เลงไม่พี่อ่ะ ไปประชุม เรียบร้อยทุกคนไปประชุมแล้ว ฟองตั้งสวยนะมึงจ้า จะว่าอะไรกันเลยนะ
ลูกมันเยอะสุดว่า
นี่ตรงนี้มีฟองสวยไหมอะไรที่ นี่มีคนอะไรตรงนี้ก่อน
เรายังไม่ไปที่เด็ดเทีย
ใช่เราทำหมายคลักไปแล้วจ้ะ เราทำหมายคลักไว้แล้วทุกคนมาเลย อ่าหนูหนู หนูมาแล้วว่ามันออกแล้วยัง
น้ำมันลึก
มึงเห็นว่ามันน่าจะออกแล้วมึงอย่ามาเร็ว
ลูกมันตีทุกคนเลย
เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึง เห็นแรกก่อนในนี้
เดินยากด้วยการที่เดิน
ปั๊บโอ้โหบังจา
เนี่ยพวกมัน
อยู่ไหมล่ะ อยู่ไหมล่ะเทเลย
ตีเลย
ตั้งไว้ตรงนี้ดอกเหมือนเดิม
จ้าจ้า
ช้าๆยก
ว้าว
อืมบอกแล้ว
มาไม่ดูเดินไปข้างหน้าดู
ดีเข้าไปอยู่นี่เลยแล้วมึงเห็นว่า ต้นหน้าเดินไปแล้วมึงจ่า อือหือ
เสียงเลี้ยวมาทางนี้
อือถึงเกงในเรื่องจ้ะ
เราไปทางนู้นทางบนดีกว่าทุกคนเลย
ได้ได้อยู่ได้อยู่ ถ้ามาทางนี้ก็คือ เตรียมกางเกงในเปียกไว้ได้เลย แต่มึงจ่ายาวอยู่ แต่มึงจ่ายาวนะทุกคน มึงจ่าเอายัง มึงจ่าว่าอย่าเรียกก่อน อือ อือหือ ถูกกระผางเดียวพี่เอออืม ผางเชิงเลยมีแต่ลูกเลยตรงนี้
นี่เลย เราเชื่อมา
ตรงนี้มึงเห็นว่าน่ามี
นี่ในป่านี่
ในป่านี้ใช่ มึงจะว่ามีเหรอ อันน่ะ อ่ะไม่มี ถ้าไม่พบฟองนี่
แน่
ดำไหม
เงี้ยเงี้ย
ดำปื้ดไหม
อืมเงี้ยเงี้ย
อะไรพูดดู
เหนียวไหมตัวใหญ่
เอาเลย
นั่นน่ะมาเลย
พอพันไหม
นี่พัน
จริงเหรอ
ตัวใหญ่นั่นน่ะ
อะไรดิ
อืมใหญ่จริง
อ๋ออันน่ะ
อืม
จัดเลยมึงจะใส่ถุงเลย ผางกาวไหม
ไม่โป้มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ไปมาเลย เพราะเราหวยหวยดูมาแล้ว
วิ่งแล้วเหรออืม
ดูมาคืบคืบมาเลยเลย โอ้ยก่อน
เอฟ ซี พัดวังน้ำพีตรงนี้บอกเลย
เล่เล่วิ่งวิ่งไปถือถือถือ
อ่ะ
แต่มันเยียน
จริงเหรอ
อืม
มึงจะว่าเมียใหญ่เมียใหญ่ ถ้าไม่พบฟองนี่หายากกันมึงจะเนาะ
อืม
เริ่มจะหมดแล้วมึงเห็นมาหลายที่เอง อื ม
เดี๋ยวต้องเล่นหนึ่ง
ตัวนี้มาเอาไปสิบกว่าตัวกันหนึ่งว่า เอาหมดแล้วเอฟซีราง รางเชิงเลย
ตัวนี้เลยมามาเลย
อะไรนะ
ตัวนี้
อืมลูกมันตรงนี้ เดี๋ยวมันจะใจเย็น อืม หมดแล้วถามจ่าเออ วัวไหนไม่รู้มันจะว่า อืมเรียบร้อย ปลาถุงมาตั้งแต่แล้วมันจะ
เข้าถึงสามสิบลูก
เรียบร้อยเลยพี่ ทางจึงเลย ต้องรอให้ฝนตกเลย อะไรดิ
เนี่ย
ว้า
อืม
เดี๋ยวก็เลยบนนั้นเนาะตรงนี้ผมจะว่า
นี่ เออเดี๋ยวนี้
น่าจะมีผู้ใช่ไหม โอ้ ลูกมันดำปื้ดเลยแต่ว่า อ๋อน่ามึงจะ
ไม่รู้ปีนที่ไปโรงเรียนเลย
อ่ะให้มันมาตา แล้วไม่พบกองมึงจะเดินตรงนั้นเดียว
มาเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไว้ก่อน
มึงเห็นว่ามึงจะเดินพ้นคลอง
โอเคทุกคนเอามา
โอเคแล้วเหรอ
ทุกคนนู่นได้สองถุงแล้วขาดอีกยี่สิบแปดเลยถุง
ขี้หก ขาดอีกยี่แปดถุงหลามมึงจะว่า
โอ้ถุงเปล่าวันยี่สิบแปดเลย
ตรงนี้ไม่ได้มึงจะเดียว
เดี๋ยวมึง
ตีตรงนี้มึงเห็นว่าน่าได้ อืมลูกมันพี
อืม
อ๋อเว้ยเว้ย
คือมันไปไหน
ตรงนี้มึงจะ ลงแล้วยัง อ้าวสู้
มาเร็วมาเร็วทุกคน
ให้เรา ตรงนี้มึงอย่าตั้งไว้
ตัวเร็ว
เนี่ยมึงจะมึงอย่าตั้งไว้แล้วตรงนี้ปั๊บ
มาเร็วนะ
ได้ไหม
เอ้ยไปไปเอ้ย
ไม่อยู่มึงจะดิ
เดี๋ยวมานี่นะ
ตั้งไว้ตรงนี้ เราจะตั้งไว้ตรงนี้ โอเค
เดี๋ยวมันตามอยู่
ตรงนี้มึงจะทำการอะไรยัง สวย
ตามมาอยู่ได้ที่
อ๋อนั่นน่ะมึงจะกวกกวกพี่ เป็นไงไหมว่ามึงจะ มึงจะว่าตัวใหญ่ไหมพี่ นี่ก็มึงจะพามาเลยว่าตัวใหญ่ไหม ไปแล้วยังไปแล้ว ไม่อยู่แล้วทุกคนเลย ตรงนี้อะ ตรงนี้มีไหม ไม่มีตรงนี้เหรอ เรียบร้อยทุกคนเออ ทางชื่อ อืมไม่มีจริง มีแต่ลูกมัน เดี๋ยวคอยดูที่ตรงนี้นะที่เมียดมาตั้งไว้นะ ว่ารอบหน้ามันจะมาไหมนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเลยตอนที่เหลือที่เผื่อว่ามันยังอยู่
ได้มา
นี่ตรงนี้เหมือนว่าน่าจะมี น่าจะมีสักตัว อ๋อเหรอดำปืดเลยลูกมัน ใช่อืมเรียบร้อย เรียบร้อยทุกคน พี่แมงมุมเร็วเกิน
หาพ่อพันธุ์ดู
ลูกมันแรกๆเลยตรงนี้
นี่ยิงจุดจุดนี้
เออ
ร่วงนี้อยู่ลงเร็ว
ใช่ ไม่รู้ว่าต้องจะ
มาเร็ว
ได้ไหม
เอาล่ะลูกปลาดุกมึงดู
เป็นยอมเลย
นี่เร็วนี่
ลูกมันใช่ไหม
เออเจ็บหมดนี่เอาปล่อยไหม
โดน เขาเรียกว่าโดนครั้งเลยใช่ไหม
เอาไหม
ไม่ครับ
ลูกปลาดุกฟรีทุกคน
มึงอยากจะเลี้ยงปลาดุก
สมสำหรับปลาดุก
หมด ดุกหน้าพี่เหมือนกันเนาะ มึงอยากไฟใจตัวนี้อยู่เลย เอฟ ซี เออ มัน กะว่าหลบมารอบนี้ มันน่าจะยังไม่ปล่อย ไปเลยกันดิ ว่ามันจะอยู่หรือเปล่า ตรงไหนนะเมื่อกี้
เอามาแล้วนี่มันเรียนกัน
เรียบร้อย ไม่อยู่ ไม่อยู่ เรียบร้อย เอาชมผลงานนี่มึงจ้ะ
คนนั้นเลี้ยงดิ
พามากี่ถุงนะ
ปลามาจามจุด
ได้กี่ถุงนะ
ยี่ เหลืออีกแปะ
<laughs> ของแท้ไหมไม่ดูเลย พ่อพันกับแม่พัน
เอามากู้
เนี่ยก่อน
แต่พ่อพันธุ์นั่นสวยแล้ว
ผลงานวันนี้
ตัวใหญ่
เนี่ยก่อน ผู้หนึ่ง
เนี่ยหนึ่ง
โอเคถือว่าผ่าน